นี่ครับ โขดหินสวยงาม เป็นอีกแบบหนึ่ง เมืองหมื่น เมืองหมื่น สปป.ลาว นี่ครับผม เรือข้ามแดนไป เขาข้ามเรือ มีเรือ บักข้าม ไปครับผม ไปดูเขาวิธีข้าม เอาบักข้าม
ได้รับจดหมาย เขียนจากอ้ายละฝั่งไทยถึงสาว ฝากมากับเฮือหางยาว ความจดหมายละกินใจสาวลาว คึดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย
บักข้าม เอา
งานไหว้พระธาตุพนม อ้าย
โอ้ รอภาพเปิดกันก่อนเลย ไม่ทันมากันเลยนะ รอบ่าย พักเที่ยง
คึดฮอดบ่าวไทย ยันเดยันใจอ้ายสิลืมสาวลาว
บักข้าม